สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บ้าน ฉันร้อนมากพัดลม พัดลมดูสิเหงื่อฉันเหงื่อเต็มตัวเลย วันนี้เราได้ อะไรวะ อ๋อ ไม้ถูพื้นที่บ้านมันพังนะครับ อันนี้จาก Shopee เหมือนกันลดราคา น่าจะประมาณ200กว่าบาท เอ้ย มองเห็นไหมเนี่ย <laughs> ถังน่ารักมาก อะไรเนี่ย ให้อะไรมา อ๋อ อันนี้ของแถม นี่ของแถมนะครับ แต่เขาทำอะไรหรอ มันดูดฝุ่นอย่างนี้หรอ ตึ๊บ แล้วก็มีผ้ามาให้3ผืนบางๆ แล้วก็ข้อต่อ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ อันนี้เป็นถัง รีดน้ำได้นะครับ ก็คือมือก็จะไม่เปื้อน โอ้ยแต่มันทำมันเล็กจังเลย โอเค ถังก็ดูแน่นอยู่นะ อ้าว อันนี้ทำไมมัน อ๋อ สำหรับทิ้งน้ำไง ตรงเนี้ย เรามาต่ออันนี้ก่อนนะครับ โอ้ยาวอยู่นะ ยาวอยู่ แต่ว่าไม้ก็คือ มันสามารถ โอ้ไม้ยาวมาก ชะดา เสร็จแล้วก็ต่อลงไปอันนี้ หมุนหมุนหมุน โอเค ฟิกแน่นแล้วต่อไปก็จะเป็นการใส่ผ้านะครับ ผ้าอยู่ไหนอ่ะ เขาใส่อะไรยังไงเนี่ย อย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยเหรอง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อืม เอ้า ก็คือแสดงว่าก็คือถอดออกได้ง่ายๆเลย จริงเหรอ อันนี้ใส่ตรงไหนนี่ นี่เหรอ อ๋อ อันนี้คือปิดจุกมันนะครับ อีกข้างหนึ่งก็คือตรงนี้ แบบนี้ แต่อันนี้คือยังไงก่อนเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็คือติดบนผนัง โอเคเข้าใจแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือก็น่าจะแค่นี้ แล้วเขารีดน้ำยังไงต่อ รีดน้ำ คือนี่เหรอ หรือว่าเป็นแบบนี้ อ๋อ แบบนี้ไง แล้วก็ฟู ฟู ไม่ มันคืออะไรกันแน่ตรงเนี้ยคืออะไร อย่างนี้เหรอ แล้วเขาจะรีดน้ำยังไงอ่ะ เขาจะรีดน้ำยังไง แล้วก็คือตรงนี้ไง เนี่ย มันก็คือวือ วือ อย่างนี้เหรอ ก็ตัดนี่แหละ โอเค ประมาณ100กว่าบาทหรือ200นี่แหละ เดี๋ยวถ้าใช้ไม่ดีเดี๋ยวจะมาบอกนะครับ